ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราคุณทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับและในวันนี้ครับเราจะขอพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับวิเซนเซีย ซานโตสแม่มดสาวผู้สง่างามและข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาถ้าเป็นประการใดเพื่อนๆสามารถเพิ่มเติมได้เลยนะครับในคลิปนี้อาจจะมี spoil บ้างสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูผมแนะนำว่าให้ดูก่อนแล้วค่อยกลับมาดูใหม่ก็ได้นะครับ ถ้าจะไม่พูดถึงก็บอกเลยครับว่าไม่ได้สำหรับเธอคนนี้เธอเป็นคนที่ดูสง่างามและดูเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์อีกตัวหนึ่งเลยครับสำหรับใครที่เพิ่งไปดูมาจะเห็นได้เลยครับว่าตัวละครอย่างวิเซนเซีย ซานโตสเนี่ย เธอช่างดูสวยงามมากจริงๆครับเธอเป็นคนที่ลงเลือกตั้งเป็นหนึ่งในผู้นำสมาพันธ์พ่อมดแม่มดนานาชาติซึ่งชื่อของตัวละครตัวนี้นะครับมันมีการดัดแปลงมาจากคำว่าวิเซนเต้ที่เขานำมาดัดแปลงให้กลายเป็นชื่อผู้หญิงซึ่งมันก็หมายถึงผู้พิชิตครับส่วนคำว่าซานโตสนั้นเป็นนามสกุลที่มีความหมายเช่นกันครับที่มันให้ความหมายถึงนักบุญถ้าเอาสองคำนี้มารวมกันเป็นแบบไทยๆนะครับก็นักบุญผู้พิชิต <laughs> แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นแหละครับนามสกุลนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับเราจะได้เห็นเป็นส่วนใหญ่ในประเทศบราซิลหรือไม่เลยนะครับไอชื่อวิเซนเซียของเธอเนี่ยก็เป็นชื่อที่อาจจะให้ความหมายถึงซาววิเซนเตในรัฐซาวเปาโลซึ่งเป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดเช่นกันครับและไอเมืองนี้นะครับยังเป็นแหล่งกำเนิดประชาธิปไตยอีกด้วยแต่ก่อนที่เราจะฟังอะไรไปมากกว่านี้นะครับต้องบอกกับเพื่อนๆตามตรงเลยครับว่าต้องขอโทษจริงๆครับตัวละครตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่ไม่มีประวัติออกมาเลยครับแม้แต่นิดเดียวเพราะฉะนั้นนะครับในบางช่วงบางตอนเนี่ยอาจจะมีคาดเดากันบ้างเนื่องจากประวัติของเธอนั้นนะครับไม่มีเลยไม่มีข้อมูลครับว่าเธอมาจากไหนเรียนที่ไหนแกนกลางไม้กายสิทธิ์ของเธอเป็นอะไรไม่มีใครรู้ครับแต่นามสกุลซานโตสของเธอนั้นได้มีการปรากฏในหนังสือ Daily Perfect ซึ่งอาจจะเป็นหนึ่งในญาติของเธอก็ได้และเขาก็คือลาฟาเอล ซานโตสพ่อมดชาวบราซิลที่เขาสามารถพาทีมบราซิลชนะการแข่งขันควิดดิชเวิลด์คัพในปี สองพันสิบสี่ ส่วนแม่หญิงสาวของเราวิเซนเซียนั้นเธอเป็นแม่มดจากชาวบราซิลเช่นกันครับส่วนประวัติของเธอจริงๆมีเพียงแค่เรื่องเดียวครับที่เรารู้นั่นก็คือเธอเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ของบราซิลในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยสามสิบ เราจะได้เห็นวิเซนเซียเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับใน Fantastic Beasts ภาคความลับของ dumbledore เธอได้ลงสมัครเป็นผู้นำของสมาพันธ์พ่อมดแม่มดนานาชาติที่ถูกจัดขึ้นในภูฏานที่เป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์เวทมนต์และสำหรับที่ใครไปดูมาแล้วมาเรามาคุยกันหน่อยครับทำไมผมถึงเอาตัวละครที่ไม่มีบทบาทอย่างนี้มาพูดทั้งๆที่บทเธอเนี่ยโคตรน้อยเลยและถ้าถามว่าถ้าบทของตัวละครตัวนี้ออกมาชัดเจนอีกทีนึงอะจะทำอีกไหมก็แน่นอนครับทำครับผมต้องทำอยู่แล้วฮะแต่ทำไมผมถึงเอาตัวละครตัวนี้มาพูดสำหรับใครที่ไปดูมาแล้วนะครับจะเข้าใจเลยครับว่าทำไมผมถึงอยากพูดอยากเล่าอยากคุยตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่มีจิตใจที่บริสุทธิ์ครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับตัวละครตัวนี้ยังเป็นตัวละครที่ควรค่าแก่การเคารพของกิเลนอีกด้วยและในตอนนั้นนะครับเราอาจจะคิดว่าจริงเหรอดีจริงหรือเปล่าตอนแรกเราก็ไม่รู้นะครับจนกระทั่งวิเซนเซียทำให้เราได้เห็นเลยครับว่าเธอมีจิตใจที่ดีจริงๆเพราะว่าเธอได้ใช้อวัจนภาษาในการช่วยเจคอบโควาสกี้ให้รอดพ้นจากคำสาปกรีดแทงซึ่งในตอนนั้นนะครับคิดได้หลายมุมมองเลยนะครับแต่มุมมองที่เราได้เห็นชัดเจนมากที่สุดก็คือเธอไม่เคยสนใจเลยครับว่าเขาเป็นใครเป็นผู้วิเศษไหมแต่เธอยินดีครับที่จะช่วยเขาแน่นอนครับนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดของผู้นำและใน Fantastic Beasts ภาคนี้นะครับเขาได้เปิดโอกาสให้เราเห็นอะไรมากกว่าที่เราได้เห็นอย่างโรงเรียนเวทมนต์หรือเวทมนต์คาถาต่างๆในภาคนี้ครับเขาพาเราไปเห็นชีวิตในวัยผู้ใหญ่ระบบการเมืองของโลกเวทมนต์และการเล่นการเมืองของเหล่าผู้วิเศษการเลือกผู้นำของโลกเวทมนต์ซึ่งนี่นะครับเป็นอะไรที่แปลกตาสำหรับผมมากๆก่อนหน้านี้นะครับผมเองก็สงสัยครับว่าในบรรดาโลกเวทมนต์มาเนี่ยมีผู้ปกครองที่ใหญ่ที่สุดไหมและไอสมาพันธ์พ่อมดแม่มดนานาชาติเนี่ยมีไว้ทำไมในภาคนี้นะครับก็ยังเปิดโอกาสให้เราได้รู้ครับว่านอกจากไอสมาพันธ์แล้วเนี่ยยังมีผู้นำอีกด้วยอีกทั้งเขาก็ทำให้เราได้เห็นครับว่าการเลือกพ่อมดแม่มดคนหนึ่งเนี่ยมาเป็นผู้นำนั้นต้องผ่านจากอะไรและอะไรเป็นเครื่องตัดสิน ซึ่งระบบของเขาก็เป็นกึ่งประชาธิปไตยที่ดีนะครับและในการเลือกนั้นก็ทำให้เราได้เห็นแหละครับว่าโลกเวทมนต์เนี่ยโชคดีจริงๆที่มีคนอย่างวิเซนเซียเอ้ยแต่แต่ผมไม่ได้บอกนะครับว่าเราโชคร้ายแต่ผมจะบอกว่าตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่ดีมากๆครับที่พาโลกเวทมนต์กลับไปสู่ความสงบได้และก็พาโลกเวทมนต์ไปอยู่ในส่วนที่มันควรจะเป็นไม่มีความแตกต่างระหว่างสังคมผู้วิเศษและมักเกิลหรือนอร์แมชและถ้าถามว่าทำไมผมถึงมั่นใจขนาดนี้ล่ะไอ้แค่กิเลนตัวเดียวก็เชื่อเหรอว่าวิเซนเซียดีจริงก็ดูอย่างอัลบัสสิครับดีไหมนั่นแหละครับคือคำตอบถึงแม้นะครับว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประวัติตัวละครที่น้อยมากๆเลยนะครับแต่ผมเชื่อว่าแค่โผล่มาแป๊บเดียวเธอคนนี้ครับก็อาจจะดึงความสนใจของเพื่อนๆหลายๆคนได้เช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วนะครับประวัติของเธอถ้าถูกเปิดเผยมาอย่างชัดเจนอีกครั้งเมื่อไหร่ประวัติของเธอคนนี้ไม่ว่าจะยังไงผมจะลากมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยสำหรับวันนี้เลยนะครับทำไมผมถึงเลือกวิเซนเซีย ซานโตสมาก่อนล่ะทำไมไม่ทำตัวละครตัวอื่นผมรักเธอครับ เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งครับที่ผมรักและผมถูกใจจริงๆแน่นอนครับว่าอีกคนหนึ่งโดนผมแน่ๆครับอย่างวินด้าโรเซียโดนแน่ๆครับแต่สำหรับรอบนี้ผมต้องเอาวิเซนเซียมาก่อนเพราะว่าแอบถูกใจอยู่ครับแม้ว่าบทของเธอนั้นนะครับจะมีเพียงแค่แกว่งไม้กายสิทธิ์แค่รอบเดียวแต่อย่างที่บอกครับเธอเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์และทำให้เราหลงรักได้แม้กระทั่งเพียงแค่ชั่ววูบเดียวเท่านั้นแต่สำหรับคลิปนี้อย่างที่บอกไปครับเอามาเรียกน้ำย่อยกันก่อนสำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นใครเพื่อนๆก็รอรับชมกันได้เลยครับแต่ยังไงคลิปนี้ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันก่อนจะจากกันไปนะครับบอกผมหน่อยครับว่าในโลกเวทมนต์ทั้งหมดเลยตัวละครผู้หญิงตัวไหนเพื่อนๆคิดว่ามีเสน่ห์ที่สุดมาคุยกันหน่อยครับและถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับกดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปกดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ